สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้เรามา ทำเมนูตอนเย็นกันนะครับ หมูครับอ่อมหมู ไปกันครับ หั่นหมูครับ หลอดลม หลอดลมหมูนะครับ เครื่องในครับ เยอะเนี่ย โคตรเยอะเลย มาตำเครื่องแกงครับ หอมแดงครับ กระเทียมครับ พริกครับ ตำพอแหลกครับ น้ำเดือดแล้วครับ ใส่เครื่องแกงครับ เครื่องแกงลงไป คนครับ ไข่คนอร์ครับ ใส่เกลือ1ช้อนชา น้ำปลาร้าครับ1ทัพพี ครึ่งครับ ใส่ตะไคร้ไปด้วยครับ เดือดแล้วใส่เลยนะครับ ใส่เลือดลงไป ครับเดือดแล้วครับ ใส่ผักลงไปครับ โหระพา หอมแบ่ง หั่นท่อนนะครับแล้วก็ผักชีลาว ใส่ผักลงไป คนครับ ได้แล้วครับผม อ่อมหมูนะครับปิดแก๊สครับ